ก่อนเราจะใส่ปุ๋ยเราก็ต้องพรวนดิน พรวนดินเอาดินมาถม ถมราก ถมเหง้าต้นพืช เขาจะได้แข็งแรง และต้นเขาจะได้สมบูรณ์ ทุกๆครั้งเราจะใส่ปุ๋ยเราก็ต้องพรวนดินแบบนี้ทุกๆครั้ง ต้นผักของเราจะไม่ได้เอียงซ้ายเอียงขวา และความแข็งแรงของเขาก็จะอยู่ได้ ได้ทำให้สวยงาม หลังจากนั้นเราก็เอาปุ๋ยมาโรยๆใส่ตามแคมเพื่อไม่ให้ถูกฮากถูกเหง้าของต้นพืช มันจะได้ไม่เปื่อยหรือว่าบวม อันนี้ก็อายุเขาก็ได้ 1 อาทิตย์เนาะ ปลูกมาได้ 1 อาทิตย์ ส่วนพวกนี้ก็ ตัวนี้ก็เป็น 2 อาทิตย์แล้ว ข้างนี้ก็เป็น 2 อาทิตย์ ต้นพืชของเราทุกต้นมันก็จะสม่ำเสมอ การรดน้ำเราก็เอาสายฉีดรดเอา ถ้าเราจะเปิดสวิตช์มันก็จะไม่เสมอกัน <coughs> ตัวนี้เป็น 2 อาทิตย์ ต้นพืชของเราแข็งแรงสวยงาม หลักๆก็ต้องทำความสะอาดของต้นพืช เวลามีใบแก่ใบเหลืองอะไร เราก็ต้องได้เอาออกให้หมด เพื่อมันจะไม่ขยายเป็นพยาธิหรือว่าเชื้อราต่างๆ